การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญของทุกเพศทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะวัยทำงานหรือวัยไหนก็ควรหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราจะสามารถตรวจก่อนได้ว่าเรามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคอะไรหรือไม่ และสามารถป้องกันการเกิดโรคก่อนที่จะเป็นโรคได้ค่ะ เพราะสุขภาพเราต้องดูแลตั้งแต่ยังไม่เกิดโรคค่ะ โปรแกรมตรวจสุขภาพยามบ่ายนะคะ เป็นโปรแกรมที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ที่อยากจะตรวจสุขภาพแต่ไม่ชอบงดน้ำงดอาหารค่ะ ไม่อยากตื่นเช้า อาจจะมีความจำเป็นต้องกินยาตอนเช้า ต้องกินข้าว ต้องกินยาด้วย ก็สามารถมาตรวจโปรแกรมนี้ได้ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ ตัวโปรแกรมตรวจสุขภาพยามบ่ายนะคะ เราสามารถตรวจความสมบูรณ์เม็ดเลือด ก็ดูเรื่องมีโลหิตจางไหมอย่างนี้นะคะ เป็นต้น และเราก็ยังสามารถตรวจคัดกรองโรคเบาหวานค่ะ โดยดูจากระดับน้ำตาลสะสม นอกจากนั้นยังได้ตรวจระดับไขมันในเลือด ไขมันคอเลสเตอรอลและไขมันไม่ดีชนิด แอล ดี แอล ค่ะ แล้วก็ตรวจไขมันดีด้วย สามารถตรวจระดับยูริกได้ด้วยว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคเกาต์ด้วยหรือเปล่านะคะ สามารถตรวจค่าการทำงานของไต การอักเสบของตับเบื้องต้นนะคะ รวมทั้งได้เอ็กซเรย์ปอด ได้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจได้ค่อนข้างครบทุกระบบเลย หมดก็เป็นโปรแกรมที่สำคัญสำหรับการตรวจสุขภาพพื้นฐานที่ควรจะตรวจอยู่แล้วค่ะ การตรวจสุขภาพยามบ่ายจะแตกต่างกับการตรวจสุขภาพแบบงดน้ำงดอาหารที่มาตอนเช้าตามปกติเล็กน้อยค่ะ อย่างเช่นการตรวจระดับน้ำตาลในเลือด การตรวจสุขภาพยามบ่ายเนี่ยเราเลือกใช้การตรวจระดับน้ำตาลสะสมนะคะ ซึ่งสามารถใช้ในการวัดผลว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานได้เหมือนกันค่ะ